ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะในช่วงของ iDeaiDo
ครับผม
วันนี้เนี่ยมีของสองสิ่งมาอัปเดต เก๋มากกิ๊บมากกูดมากค่ะ
ยังไงคะว่ามาเลยค่ะ
อันแรกนี่นะคะสำหรับคนที่รักการต่อค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดต่อเลโก้ธรรมดาชิ้นใหญ่บิ๊กบึ้มก็จะ basic ไม่ in trend
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้เราต้องต่อแบบนี้แล้วค่ะนาโนบล็อกที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการต่อรูปแบบใหม่ของประเทศญี่ปุ่น
อืม
ที่มีขนาดการต่อของนาโนบล็อกเนี่ยเพียงแค่4คูณ4มิลลิเมตรเท่านั้นเอง
ค่ะ
เล็ก
ค่ะ
นะคะแต่ไม่ต้องกังวลว่าจะต่อไม่เป็น
มากอ่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าเขาจะมีวิธีการต่ออย่างละเอียด
อืม
ค่ะ
ให้เราต้องสามารถต่อนาโนบล็อกได้ออกมาเป็นรูปร่าง
ครับ
ก็จะเป็นสถานที่ต่างๆที่สำคัญทั่วโลก
อืม
นอกจากสถานที่สำคัญต่างๆ ที่สามารถเลือกต่อได้แล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ยังมีรูปสัตว์ รูปแมลง หรือว่ารูปเครื่องดนตรีต่างๆ ให้เราได้เลือกอีกด้วยค่ะ
แต่มันเล็กมากเลยนะอย่างเงี้ย
เล็กมากเลยนะ
มันน่ารักมันจะกิ๊บเก๋ มันดูแบบว่าตั้งบนโต๊ะทำงาน ถ้าเกิดเป็นแบบว่าเลโก้บิ๊กบึ้มเราไม่รู้ตั้ง
ครับ อันใหญ่
เออ
ไหนของ import จากญี่ปุ่นค่ะ
ครับผมฝึกสมาธิด้วยนะครับเพราะว่าตัวต่อพวกนี้เนี่ยมันเป็นความฝันของเด็กผู้ชายทุกคน
ค่ะ
ใช่แล้ว
ที่อยากจะได้ครับผม
ค่ะ
มาสู่ชิ้น 2 ดีกว่า
ค่ะ
ครับ
เห็นปั๊บเท่ in trend เลยเป็น headphone เก๋ๆ
เออ ครับ
ตอนนี้เนี่ยเทรนด์ wood ไม้เก๋ๆกำลังมาแรงเคส
เออใช่ใช่ใช่
iPhone เคส iPad เริ่มเป็นไม้ตอนนี้มาสู่
ค่ะ ค่ะ
headphone ของเราแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะตัวนี้นะคะได้แรงบันดาลใจมาจากศิลปินเรกเก้ระดับโลกที่ชื่อว่าบ๊อบมาเล่ซึ่งคอลเลกชันนี้นะคะเรียกว่า House of Marley ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะออกแบบของดีไซน์แล้วนะมาเล่ยังได้เข้าไปมีส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงด้วย
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าพอฟังปุ๊บก็จะแบบว่าอลังการทั้งคุณภาพแล้วก็ดีไซน์
ครับ อืม
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ จุดเด่นของคอลเลกชันนี้นะคะเขาไม่ได้มาหูฟังอย่างเดียวเขา
ครับ อืม
อืม
มีกระเป๋าเก๋ๆ ให้ใส่หูฟังนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะหูฟังเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะพี่ต่อให้เพลงจะทำได้ดีขนาดไหนแต่หูฟัง
อืม
อย่างเงี้ย
มันไม่ได้เห็นทุกคุณภาพเสียงทุก
เออใช่ใช่
ใช่ครับ
sound อะก็ไม่ได้
ค่ะ
และที่สำคัญตอนนี้กลายเป็น
อืม
prop ของการแต่งกายนะ
เออ
เออ
ถ้าเกิดเป็นรูๆเล็กๆอาจจะไม่เทรนด์ถ้าเป็นใหญ่ของเนี่ยดูเป็น prop อยู่นะ
เออ ครับ
ค่ะ มาถึง display ที่จัดในรายการกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วเกี่ยวข้องกับพี่บีมนิดหน่อยของพี่บีมเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการพักผ่อน
ครับ
คือบางคนเนี่ยพอเปิดเทอมหรือว่าทำงานหนักๆ
อ่า
แล้วก็อยากจะพักผ่อนด้วยอุปกรณ์เหล่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ของอุ้มค่ะ เรียนให้มีความสุข สนุกกับการเรียน
อ๋อ
ครับ
ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาเสริมการเรียนนี่แหละค่ะ อย่างเช่นแฟ้มหลากหลายสี หรือว่าสมุดจดบันทึกหลากหลายสี ซึ่งเพื่อนๆที่ดูรายการไอทีอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะเห็นภาพไม่ชัดและอยากจะไปดูของจริงๆ
ครับ
อุ้มนำของเหล่านี้นะคะ มาจากงาน B Trend New Term 2013 Everyday Play and Learn ค่ะงานนี้นะคะจะรวบรวม
ครับ
accessory แล้วก็ gadget ต่างๆ นานาเอาไว้เยอะ มากๆ ใครที่อยากจะไปสัมผัสนะคะ ไปได้ค่ะที่ B-Trend The Mall ทุกสาขา Paragon Department Store แล้วก็ Emporium ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนค่ะ
ครับผมช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วนะผมว่านะครับ
ใช่
ใช่
ไปซื้อของเตรียมไว้เลยดีกว่านะครับ
ใช่จะได้เปิดเทอมอย่างสนุกเอ
จะได้เอาไปอวดเพื่อน
ขอบคุณของที่นำมาอัปเดตนะครับจาก
อ
B-Trend ครับพี่บีมพี่อุ้มครับตั้งแต่เรารู้จักกันมาเนี่ยผมไม่เคยซื้ออะไรให้พี่เลยนะเอางี้ดีกว่าผมขอใจป๋าหน่อยแล้วกัน
ๆใช่ไม่เคยเลย
อ๋อทำไม
พี่อยากจะได้อะไรในตระกูล Apple เลือกมาเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้
จริงเหรอ
ไม่ต้องอย่างเดียวก็ได้ใช่ปะ
เอาไหม
เอา iPad mini พี่อุ้ม แบบ iPhone 5
iPad mini จัดไป อะไร
iPod Touch
iPod Touch อะไรอีก
MacBook Air
MacBook Air
MacBook Pro
MacBook Pro
ไม่ได้จริงเหรอ อย่ามาเล่นเป็นเล่นขายของได้จริงปะเนี่ย
นี่แต่ครบอยู่แล้วให้จริงปะเนี่ย
นี่ คือจากตระกูล Apple เนี่ยพี่อยากจะได้อะไรพี่บอกผมเดี๋ยวผมจัดให้แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
ยังไง
ทำไมอ่ะ
เพราะผมจะไปลุ้นครับทุกคนครับกับกิจกรรมมาม่าครับแจกล้ำไม่ซ้ำกัน7วัน7อย่างจากตระกูล Apple เนี่ยนะครับ 70วัน70เครื่อง
ค่ะ
เฮ้
ผมถึงได้บอกไงว่าพี่อยากจะได้อะไรนะบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้
ย แล้วได้ชัวร์หรือเปล่า
โอ้โห
ผมต้องไปลุ้นก่อนแล้วกัน
ไม่
คือ
ต้องช่วย
มันเจ็ดอย่างไง
สำหรับกติกานะครับเพียงแค่คุณนะครับนำรหัส
ค่ะ
อืม
ข้างถ้วยมาม่าครับผมจะเป็นรหัส8หลักพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กดส่งมาได้ตามหมายเลขที่ขึ้นให้เลยนะครับ
โอเค อือฮึ อ่าฮะ
เขาจะมีการจับแจกกันทุกวันทุกวันแต่ประเด็นคือคุณอยากจะได้อะไรคุณต้องดูวันด้วยนะอย่างพี่อยากจะได้ MacBook Air พี่ต้องส่งวันอาทิตย์ MacBook Pro พี่ต้องส่งวันเสาร์
อ๋อ อ๋อ เขามีระบุไว้ว่าถ้าวันนี้จะแจกอันนี้อยากได้อันนี้แล้วไปส่งวันนี้คุณก็ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่แล้วผมอะ
อิ่มด้วยได้ของด้วยไง
ถึงได้ถามพี่ไงว่าพี่อยากจะได้อะไรผมจะได้ส่งไปถูกวันยังไงล่ะครับ
อ๋อ ต้องมาลุ้นกับโตน้อีก
โอ
ใช่
งั้นเราก็ไปกินเองแล้วส่งเองด้วยดีไหมพี่บีม
ถูกนะอาจจะได้เพราะว่า70วันคือ70 เครื่องก็คือวันหนึ่งเขาแจกแน่ๆอะ
ดีกว่าเนาะ อย่างนะ
เช็ครายชื่อผู้โชคดีได้เลยนะครับเพราะเขาจะมีการจับแจกกันทุกวันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่
ค่ะ
facebook.com/mamaloverfanpage.com ครับตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะไปพบกับคนหน้าตาดีคนนี้ผมขอนำเสนอครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นหนุ่มน้อยหน้ามนตนแต่ธินกรนั่นเองครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ตายละเปลี่ยนช่องเลยทันทีจ้ะ
โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูคนหน้าตาดีกับช่วงนี้ครับ So Cool School Now
So cool school now ค่ะ
So Cool School Now เรามากันที่โรงเรียนร่วมฤดี International School วันนี้เราจะพามาพบกับ 2 หนุ่มที่มีสเต็ปเต้นขั้นเทพ ไม่รอช้าไปดูกันเลยครับ
My name's Henry.
My name's Ron.
Today we're gonna dance for you.
We're gonna be popping, locking, and breaking. Let's go.
Let's go.
เต้นเก่งสเต็ปพริ้วขนาดนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool ชูแนวให้ไปเลยครับ
หลังจากที่ชมน้องๆที่มากความสามารถกันไปแล้วนะครับ วันนี้เรายังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังมาแรง ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงหรือผลงานโฆษณา เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็จะได้ยินเสียงกรี๊ดกันมาก่อนเลยทีเดียวกับน้องเจมส์ จิรายุครับ ซึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ก็ต้องผ่านช่วงเวลาของวัยรุ่น ซึ่งน้องเจมส์ก็มีเคล็ดลับดีๆ ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน มาฝากสำหรับน้องๆทุกคนที่ต้องการมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงครับ
เคล็ดลับเนี่ยผมว่าจะเป็นการดูแลตัวเองมากกว่าครับดูแลตัวเองทั้งร่างกายและก็ผิวพรรณจะทำให้คนอื่นที่มองเราเนี่ยแวบแรกที่มองมันต้องมองว่าแบบว่าคนนี้แบบว่าเป็นยังไงก่อน ที่สำคัญเนี่ยผมว่าต้องมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมากกว่าครับ
หล่อเป๊ะแถมยังมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคน ก็คงจะนำไปใช้กันได้นะครับ และเราอาจจะมีดาวดวงใหม่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงอีกหลายดวงเลยทีเดียวครับ
ช่วงหน้า iSearch มีเรื่องอะไรบ้างครับพี่บีมพี่อุ้ม
ของบีมนะคะไป search เทคโนโลยีของใหม่มาค่ะ
ค่ะ
เป็นพวงกุญแจคีย์บอร์ดเลเซอร์
ครับ
ขายจริงๆ
ส่ วนของอุ้มก็ตะลึงไม่แพ้กัน
เออ
มันเป็นไอศครีมงี้ก่อนฟังก่อนมันเป็นไอศครีมไนโตรเจน
ขนาด ครับ
หืมกินได
คุณพระมันจะกิน้ได้ไง
อ่ะเออ
ยาอยากจะบอกว่ากินได้แล้วรสชาติก็เลิศเลอด้วยอยากจะรู้ว่าเป็นอย่างไรติดตามชมได้ไอเซิร์ชช่วงหน้าค่ะ